แจ้งข่าวดีอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของรัฐบาลเตรียมเปิดลงทะเบียนให้กับคุณผู้ชมที่สนใจในโครงการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ รับส่วนลดแล้วก็รับในส่วนของวงเงินในการใช้จ่ายต่างๆนะคะ เริ่มวันแรก 16 มิถุนายน 2565 นี้ คาดจะมีผู้ลงทะเบียนชิงสิทธิ์กว่า 1.5 ล้านสิทธิ์ค่ะ เป็นโครงการอะไรแล้วก็ครม.อนุมัติออกมาแล้ว เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศต้องบอกว่าข่าวดีอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งล่าสุดครม.ก็ได้มีการอนุมัติให้กับโครงการนี้ในการชิงสิทธิ์กว่า 1.5 ล้านสิทธิ์ โดยจะมีการเปิดลงทะเบียนในวันแรกค่ะ 16 มิถุนายน 2565 นี้สำหรับพี่น้องประชาชนท่านไหนที่วางแผนโครงการนะคะ ที่จะเดินทางท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในโครงการเราเที่ยวด้วยกันในเฟสที่ 4 ค่ะ ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คาดเปิดลงทะเบียนจองสิทธิ์ในวันที่ 16 มิถุนายนนี้ โดยจะเริ่มเดินทางได้เลยในวันที่ 23-24 มิถุนายน 2565 ค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ นายยุทธนาศักดิ์สุภาสรผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือว่าททท.ค่ะ ออกมาระบุถึงการขยายสิทธิโครงการเราเที่ยวด้วยกันว่าขณะนี้อยู่ระหว่างที่ทางธนาคารกรุงไทย ปรับปรุงฐานข้อมูลให้เป็นไปตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ที่จะมีผลบังคับใช้นะคะ แล้วก็มีผลบังคับใช้ไปตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมา โดยคาดว่าทางธนาคารกรุงไทยจะเปิดระบบให้กับผู้ที่มีความสนใจ เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งหรือว่าเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยการวางแผนการท่องเที่ยวในครั้งนี้กว่า 1.5 ล้านสิทธิ์ โดยจะมีการเปิดลงทะเบียนวันแรกนะคะ 16 มิถุนายน 2565 ซึ่งคาดว่าสามารถเริ่มเดินทางท่องเที่ยวได้เลยนะคะ 23-24 มิถุนายน สำหรับเงื่อนไขในการใช้สิทธิ์เป็นไปตามเงื่อนไขเดิมค่ะ โดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ค่ะ นอกจากการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้นะคะคุณผู้ชม นอกจากจะได้สิทธิ์ในส่วนของโครงการเราเที่ยวด้วยกันในเรื่องของที่พักแล้ว ยังได้ในส่วนของคูปองต่างๆ เป็นส่วนลดค่าอาหาร แล้วก็ในส่วนของ การใช้จ่ายเพื่อที่จะลดภาระในการเดินทางท่องเที่ยว แล้วก็เป็นค่าใช้จ่าย support อีก ให้กับพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมโครงการด้วยค่ะ นี่คือโครงการดีๆนะคะ ในส่วนของเราเที่ยวด้วยกันที่มีการอนุมัติและให้สิทธิพี่น้องประชาชนค่ะ เอาละค่ะ ใครที่วางแผนการท่องเที่ยวถือว่าลดค่าใช้จ่ายอย่างมากเลยนะคะ 16 มิถุนายนนี้พร้อมกันทั่วประเทศค่ะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกคุณผู้ชมหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ